รู้เมื่อฉันไปบ้านเพื่อน เขาสวมแว่นตาโพลาไรซ์นี้ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ความลับที่ไม่ยอมเปิดเผย ฉันพบมันโดยบังเอิญ เพียงแค่สวมใส่ ดูสิ่งที่คุณต้องการ สามารถปรับโดยอัตโนมัติตามการเปลี่ยนแปลงของความสว่าง เอฟเฟกต์น่าทึ่งมาก คนที่ได้ลองเท่านั้นถึงจะเข้าใจ คนส่วนใหญ่ ยังโง่เอาเงินไปหาซื้อ แว่นกันแดดที่ห้างอีกตั้งเยอะ คนฉลาดใช้เทคโนโลยีสุดล้ำนี้มานานแล้ว ไม่เพียงสามารถป้องกันแสงแดดในวันที่แดดจ้าเท่านั้น สามารถใส่ในอุโมงค์ตอนกลางคืนในวันที่ฝนตกได้ด้วย กันแสงจ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่สะท้อนแสงไม่เวียนหัวป้องกันไฟสูงป้องกันแสงสะท้อน ที่สำคัญคือสามารถกรองแสงสะท้อนจากผิวน้ำได้ด้วย สามารถมองเห็นปลาในน้ำได้อย่างชัดเจนอีกด้วย ไม่เลือกอ้วนหรือผอมไม่เลือกโอกาสไม่เลือกสภาพอากาศ สวมใส่ไปที่ไหนก็ดูดี ต่อไปฉันจะบอกข่าวดีให้คุณทราบ คุณอาจไม่เชื่อ สั่งซื้อตอนนี้ในราคาศูนย์บาท ทดลองใช้ฟรี ไม่ชัดเจนไม่เอาเงิน หากไม่มีผล เราสัญญาว่าจะคืนเงินให้สิบเท่า
ချစ်နဲ့ပြေဆုံးပြီးပေါ်တကယ်ကျေးဇူးပြုရင်မမုန်းမနဲ့လာကွယ်။